สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเพจผ่ามครับ ในช่วงคิดจะซิ่งครับ โอ้โหบอกเลยปวดหลังปวดหลังจริง อันนี้อยู่ร้านเวสป้า
เออ
คือแบบต้นๆในแบบพระราม 5เลยบอกเลย
ใช่
ของดีของดังรวมอยู่ที่นี่แล้วเลดี้บัค
Ladybug Scooter ฮะพระราม
ถูกต้อง
5
อ่ะรถพี่เก๋มาแล้ววันนี้ แนะนำหน่อยว่าพี่เก๋ขับรุ่นอะไรอยู่
ผมขับเวสป้า LX 125 ครับ เดิมๆบ้านๆเลย อยากมาเปลี่ยนโฉมนิดหน่อย service นิดนึงนะ เดี๋ยวไว้ขี่ซิ่งกับพวกมันนี่แหละ
ข้างในมีอะไรไปดูกัน
ไปดูฮะ ไป
Get low when the whistle go.
มาถึงเจ้าของอู่นะ มันก็ต้องดูรถเจ้าของอู่
เออ
คันนี้คืออะไรพี่
อันนี้สปรินต์300 HPE
อันนี้ถ้าแต่งกี่บาทนะพี่
สปรินต์ก่อนเลย สปรินต์ก็ถ้าเป็นมือสองก็อยู่ประมาณ 6-7 หมื่น
สารตั้งต้นประมาณ 70,000
จะทำแบบเนี้ยพี่จะทำแบบเนี้ยเป็น300เนี่ยพี่ซื้อ GS 300เนี่ยคัน
คือเอาเครื่องเข้ามา
ใช่ครับซื้อทั้งคันเลยพี่
อีกกี่บาท
130,000มือสอง
130,000 บวก 70,000 อ่ะ 200,000ละ
ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่อาจารย์เข้าไปอีกนะ
อ่ะถ้าอุปกรณ์ add-on เข้าไปอีก
แสน 200,000
ว้าว
ถ้ากลมๆมาห้า
500,000ได้คันนี้เป็นบุญตา ขอฟังเสียงราคา 500,000หน่อยพี่
เอ้ย อาคิด เอ้ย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 ไปไหน
ไอ
เฮ้ยเอา
เอา
ไอ้ทะเบียนสวยด้วยนะ 99
พี่ดูพี่ไฟโคตรเท่เลย
เอ็ดเท่โอ้วิบวับว่ะเฮียเอาเพลง วิบวับ ไปเฮ้ยรถผมจะเสร็จยังอ่ะ
อะไรมันก็ไอ้เหี้ยมึงอยู่นู้นอยู่เลย
เฮ้ย ยังไม่ทำ
คันนี้เป็นสปรินท์พ่วง300คือไม่มีระบบฟังก์ชันอะไรช่วยเหลือ ABS ไม่มี
เอาแล้วติดไปเนี่ย
ไม่ติดแต่
เอ้ แกเรียบร้อยอันนี้คือ125 LX รุ่นเดียวกันเลย
ใช่
ยะแค่ไอ้อย่างนี้โอ้ยเท่าไหร่มันเนี่ยไอ้ล้ออะไรมันเนี่ย
WDAC
ล้อ12
112
ไอ้รถกูก็ทำ feel นี้ได้ว่ะไอ้คิด
ได้พี่แค่รอก็เจียตัดทำงานตาแตกอะ
หมดทั้งลำนี่กี่บาทวะเนี่ยไอ้ล้อ
เกินราคารถนะครับ
เฮ้ยแต่แม่ง feel แม่งได้อะคอมได้ปะวะ
โอ้ยมันเกิดมาเพื่อพี่
โจ้ไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
จริงหูยเงายังขาตั้งคู่อะ
ช่วงนี้ก็ชุบหมดเลยฮะ
ชุบชุบครับชุบชุบ
โอ้ดู
อุ้ยนี่ชุบหมดเลยอ่ะ
ความเงาเลย
เชื่อเจ๋งว่าเวสป้าแม่งมีอะไรน่าเล่นเยอะมากเลยสตาร์ทให้ฟังหน่อยได้ไหมเครื่องคาบูเป็นไงเฮ้ยเวสป้าเครื่องคาบูนี่
นี่กุญแจอยู่นี่
feeling แม่งได้ได้นะ ไอพวกรถอยู่อู่นี่แม่งกูว่าไม่ต้องเลยว่ะ
พี่ลอดจุดนี้คือจุดอะไรพี่
อันนี้คือจุดรับรถส่งรถครับตรงนี้
จุดลงเชือดนั่นเอง
สำหรับสายซิ่งก็คือเชื่อมตรงนี้แหละครับ
ออกมาจอดเทียบอุปกรณ์อะไรเลย
รถ
ใช่
มาข้างในดีกว่าเลือกอะไรกันเลยดีกว่า
ไป
ได้
ถ้าหนองในนี่แบบ
หนองในมันก็ต้องมาถอกมา
พี่อย่างแรกที่ต้องโดนเลยนะโดนยาง
โดนก่อนเลย
ใช่ครับ
ยี่ห้อนี้เลยเหรอ
เน้นใช้ปกติทุกวันใช้งานใช้ในเมือง
เอามาจัดให้หน่อยสองเส้นมาแล้วไงต่อ
ไป
ต่อ
อันไหนมา
ตัวเริ่มต้นพี่ <coughs> เป็น OPD
อันนี้คือใส่รถนี่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับพี่อยากได้เตี้ยอยู่แล้วพี่เก๋สายซิ่ง
มาตัวนี้อยู่กี่บาท
ได้ 3,900
เอามาหนึ่งตัวแล้วอะไรอีกน้ำมันเครื่องเอางี้เดี๋ยวเอาของทุกอย่างมารวมแล้วได้ถ่ายอีกทีหนึ่งดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
โอเคครับผม
อันนี้คือเซตที่พี่เก๋ควรจะต้องเปลี่ยนละเริ่มต้นก่อนเลยพี่จะเป็นยางอันนี้จะเป็นยางของยูโรกิฟใช้งานทั่วไป
ในงานทั่วไปสบายๆ
ไม่สบายสบาย
คู่นี้กี่บาทนะพี่
2,600
อันนี้
โช้คหน้าโช้คเตี้ยอันเนี้ย3,900
น้ำมันเครื่อง
หน้าร้านเราถ่ายอยู่800 บาทมีกรองน้ำมันอันนี้พี่เก๋เลือกเป็นของซิกมาแบรนด์เยอรมัน350 บาทอันนี้จะเป็นท่อกรอง
ข้าวกอง
อากาศ
เปลี่ยนซะหน่อย
เปลี่ยนซะหน่อยเป็นบูแท่นเครื่องของเดิมมันจะมีช่องห่างเยอะใส่ตัวนี้ไปเป็นของอันนี้เป็นฝาครอบกรองอากาศ
อ๋อก็คือนี้ครอบไปตัวนี้คิง
ใช่ครับยังมีอย่างนี้นะแกงไปด้วยอ่ะ
แกงนี่กี่บาทนะพี่
หน้าร้าน1,900
ถ้าดูผ่านเพจพามเหลือเท่าไหร่ครับก็ได้มาคุยกันได้
น่า
คุยกันได้
บอกดูเพจพามมาคุยกันได้
มาคุยกัน
ไอ้กองนี่กี่บาทพี่
1,800
กองนี้เท่าไหร่
400เอาง่ายพี่ระบบอากาศอ่ะท่อกรองผ้ากรองฝาครอบกรองเนี่ย3,000จบ
นี่ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทครึ่งหมื่นสนใจอะไรวะ
นี่กี่บาทนะพี่
160,000อันนี้เป็นแบรนด์มิโมโต้
30,000ชะลอก็30,000แล้วปั๊มเปิมยังไม่รวมท่ออีกผมอยากเห็นแบบตัวแพงที่สุดเลยโช้คแบบว่า
ในร้านเหรอพี่
แบบผมแม่งรวยจัดเลย
นี่เลยพี่ X2
ได้ของประเทศอะไรพี่
ไต้หวันครับแบรนด์ชาร์คลี่หน้าหลัง45,000มันแบ่งเป็น3ประเภทพี่1ตัวเริ่มต้นคือ X2 ตัว SL
อันนี้คือถูกสุด
ถูกสุดได้อยู่ 49,000ขยับขึ้นมา HL
HL อ๋อ
คือปรับระยะช่วง High Low ได้และไปอีกทีนึงก็คือไฟฟ้า
ไหนไฟฟ้าตัวไหน
ตรงนี้ไม่มีของพี่ขายยกไปหมดแล้วก็คือสำหรับคนขี้เกียจมานั่งปรับคือกดปุ่มอย่างเดียว
อ๋อ โอเค
แพงไหมไอตัวนั้นไอปรับไฟฟ้า
85,000
โอ้โหเวสป้าด้วยอ่ะไหนลองดูดิคิด
เบาจริงผมว่าประมาณแบบหลักขีดอ่ะ
อันนี้มันใส่อยู่ในรถแข่งครับ
นี่อย่างงี้กี่บาท
30,000ราคาค่อนข้างสูง มากกว่า
ก็คุณภาพตามราคาดีกว่า
ใช่ครับตามมา
ไอ้ล้ออย่างนี้วงเท่าไหร่
เก๋คิดว่ากี่บาทอะ
วงละ15,000เท่าไหร่
เติมศูนย์เป็นตัวพี่
150,000
คู่ละเหรอ
ใช่คู่ละ 150,000 99 คู่ทั่วโลก
อ๋อคู่ละ 150,000 99คู่ทั่วโลก
ทั่วโลก
เอาไหมคู่หนึ่งไหมหรือว่าไงดีมันมีของจีนไหมของเทียบมีไหม
เอ้ย
ไปยอมเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะใส่อะไรมั่ง
อะไรอีกอะ
ปัญหาเกิดเลยโดนเขาแล้วโดนแล้วจ้า โอ้โห
อันนี้คือยางเก่าพี่เก๋ดีนะเนี่ยมา
ยางเก่ายางเก่า เฮ้ยนี่เจ้าของอยู่เอาเสื้อมาให้
เสื้อมาลูกแฟคทอรี่
อ๋อนี่ก็เอามาให้ผมเลยนะ
ไปเลยไปเลย
เสื้อวินเทจเนี่ยนี่เลยนี่ไง
เย้
ขอบคุณพี่เจ้าของเขามากๆเลยนะฮะเพื่อนผมเองดูเพื่อนกูแต่ละคนเนี่ยเฮียเจ้าของธุรกิจเจ้าของรีสอร์ทเงี้ย
ทำเหี้ยอะไรกันเลยเนี่ย
ไอ้กูชอบตลกไม่มีตังค์หรอกทำแบบพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วเหรออาจารย์
เสร็จแล้วครับผมจิ๊บเลยมาแล้วโช้คเชิร์กยางเยิงเฮ้ยชอบนี้มากเลยอ่ะ feel แบบเปลี่ยนเลยอ่ะ
ยางแท่นเครื่องอะเสียงเปลี่ยนเลยนะ
เออ
ฟังได้ฟังได้
นี่
ว้าว นะ
นี่
เสียงดูดสดเลย
ดูซิ่งขึ้น
โอเคปะ
โอเคนี่ทำไมไม่โอเคอ่ะโอเคมากก็ใครอยากทำรถนะครับเวสป้าเลดี้บัคพระราม 5หาได้เลยครับร้านเพื่อนผมเอง
บอกเลยนะครับน้องๆใครอยากมีรถเวสป้าสวยๆเท่ๆแบบนี้นะแวะมาได้เลยที่ Ladybug Scooter ครับลาไปก่อนกับในช่วงคิดจะ ซิ่งครับโอ้โห